ไม้ตัวใหญ่นะเลื่อยนานหน่อยนะครับแต่แค่สองท่อนเอง โอเค ครับ เราจะเอาไม้สองตัวนี้มาเพาะติดกันถ้าเพาะติดกันปั๊บเราก็จะได้หน้ากว้างเท่ากับตัวนี้ละ นะ เเวลาทำติดกันนะครับเราเอาด้านหนึ่งเสมอนะครับ ก็แนะนำให้มาหยอดกาวไอ้ตรงที่เรามีแผ่นสติกเกอร์เทปใสอยู่มันจะได้ไม่ไม่ติดข้างล่าง นะ ถ้าเราจะเอาด้านนี้เสมอ ก็ชนเอาตัวนี้มาชนเพื่อให้ด้านนี้มันเสมอกัน นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะหยอดกาวลงไป เอาละเห็นไหมเสมอละเอามือบีบไว้นะมือบีบไว้กาวร้อนหยอด หยอดตรงรอยต่อนะกาวมันจะซึมลงไปเอง ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง โอเคติดละแต่กาวยังไม่แห้งอย่าไปโดนนะ ร้อน กลับมาด้านหลังใส่ ครับ ระหว่างรอตัวนี้แห้งเรากลับไป ที่โครงเก้าอี้ต่อนะครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อน ตอนนี้ตัวนี้เรายังไม่ได้ใช้ละขอหลบไปก่อนเนี่ย ตอนนี้ อันนี้นะ เราก็ต้องขั้นตอนของการขัดละเราก็จะขัดเมื่อกี้เราขัดไปสองหน้าแล้วนี่จะขัดอีกสองหน้า ก็เอากระดาษทรายหยาบๆขึ้นมาขัดตอนนี้ นะนี่ มือจับตรงส่วนที่มีตัวล็อกอยู่นะ ทนุถนอมมันหน่อยอย่าไปจับแรงเดี๋ยวหลุด ด้านนี้ นิดนึง ตัวละเอียด สี่ด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราดูด้านบน ด้านบนจะสูงสูงต่ำต่ำนะฮะเพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้เรากางออกมันก็จะมีมุมเอียงเพราะฉะนั้นเราจะขัดตัวนี้ขัดร่วมเลยนะฮะขัดร่วมเลยเพื่อให้ผิวตัวนี้เรียบเลย ก็ใช้กระดาษทรายหยาบๆเหมือนเดิมนะครับเวลาจับจับให้ดีให้ให้มันได้ ได้เป็นก้อนๆแล้วก็ขัดไปไม่ต้องกดมากครับไปเรื่อยๆหมุนเก้าอี้หน่อยนึงเพื่อให้มันลงน้ำหนักเฉลี่ยเท่าๆกัน อาจารย์จะหมุนเพื่อให้มันลงน้ำหนักเฉลี่ยเท่าๆกัน มาดูซิความคืบหน้า อันนี้ลงไป เยอะละแต่ยังไม่เรียบนะครับต้องขัดต่อ นะ ต้องขัดต่อ เกือบเรียบแล้ว ลองลองดูฮะ กล้อง ดูดูที่ตรงนี้นะ วางไว้ตอนนี้มันเรียบแล้ว เห็นไหม เรียบแล้ว ครับ อาจจะมีรูบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวแถมให้อีกรอบ